ต่อไปเป็นการสาธิตการบันทึกคะแนน เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการสาธิตขอคัดลอกข้อมูลที่ได้เตรียมไว้แล้ว และเงาช่วงข้อมูลที่ต้องการคัดลอก คลิกคัดลอก คลิกขวา วางแบบพิเศษ เลือกค่า ตกลง เลือกช่วงข้อมูลที่ต้องการคัดลอก คลิกคัดลอก คลิกขวา วางแบบพิเศษ เลือกค่า ตกลง จะสังเกตเห็นว่านักเรียนเลขที่ 1 กับเลขที่ 5 มีผลการเรียนเป็นมศ แสดงว่าไม่มีสิทธิสอบปลายภาค ย่อมไม่มีคะแนนสอบปลายภาค ฉะนั้นขอลบคะแนนปลายภาคของเลขที่ 1 และเลขที่ 5 ออกไป และขอลบคะแนนนักเรียนที่ไม่ใช่สถานะเรียน คือเลขที่ 2 เลขที่ 4 เลขที่ 6 กรณีที่ผู้ใช้กรอกข้อมูลผิดพลาด เช่นกรอกข้อมูลเกินคะแนนเต็มที่กำหนดไว้ ก็จะปรากฏกล่องข้อความขึ้นมาเตือนดังนี้ให้คลิกยกเลิกเพื่อดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง กรณีที่นักเรียนมีผลการเรียนเป็นรอเรือให้ผู้ใช้กรอกรอเรือในช่องนี้ ผลการเรียนรอเรือก็จะมาปรากฏที่ช่องผลการเรียนของนักเรียนทันทีถ้าคอลัมน์ใดไม่ได้ใช้ให้เลือกคอลัมน์ที่ไม่ได้ใช้นั้น จากนั้นคลิกขวาแล้วเลือกซ่อน เลือกคอลัมน์ที่ไม่ได้ใช้ คลิกขวา เลือกซ่อน เลือกคอลัมน์ที่ไม่ได้ใช้ คลิกขวา เลือกซ่อน จากนั้นให้ไปคลิกที่มุมมองแสดงเส้นแบ่งหน้า สังเกตว่าตัวชี้วัดปรากฏไม่ครบ ให้ผู้ใช้เลือกคอลัมน์ที่ตัวชี้วัดปรากฏไม่ครบ จากนั้นคลิกขวา เลือกความกว้างคอลัมน์ อาจกำหนดให้เป็นกว้าง 6 หรือ 7 ในที่นี้ขอกำหนดเป็น 6 ดูตัวอย่างก่อนพิมพ์ สังเกตว่าหัวตารางด้านนี้ขาด และสัดส่วนของหัวตารางกับตัวข้อมูลไม่สมดุล แนะนำให้ดึงเส้นสีน้ำเงินซึ่งเป็นเส้นแสดงตัวแบ่งหน้า ให้ไปทางด้านขวามือสุด จากนั้นไปที่ตั้งค่าหน้ากระดาษ เลือกปรับเป็น 60% จากขนาดปกติเลือกตกลง จากนั้นให้ดึงมาทางด้านซ้ายมือเพื่อจัดให้เหมาะสม ดูตัวอย่างก่อนพิมพ์อีกครั้ง สังเกตว่าคำว่าระหว่างเรียนไม่อยู่ตรงกลางหัวตารางและหัวตารางมีการขาด และคำว่าปลายภาคเรียนไม่อยู่ตรงกลาง หัวตารางด้านหลังไม่มีการขาด ให้ทำการซ่อมแซมหัวตารางขาดและจัดหัวตารางให้สวยงาม ให้คัดลอกเซลล์ FO2 ไปวางทับในส่วนที่เป็นหัวตารางขาด วาง จากนั้นลบคำว่าระหว่างเรียนทิ้งแล้วพิมพ์ใหม่ให้อยู่ตรงกลางของหัวตาราง ปลายภาคเรียนเช่นกัน จากนั้นดูตัวอย่างก่อนพิมพ์อีกครั้ง อาจบันทึกเป็นไฟล์ประเภท PDF เลือกจัดพิมพ์ เราก็จะเห็นตัวอย่างการพิมพ์ที่ชัดเจนขึ้น สังเกตเลขที่ 1 มศ เลขที่ 3 รอ เลขที่ 5 มศ และเลขที่ 8 รอ ส่วนเลขที่ 2 เลขที่ 4 เลขที่ 6 มีสถานะ ที่ไม่ใช่สถานะเรียนจึงไม่มีผลการเรียนและผลคะแนน การบันทึกคะแนนก็มีเพียงเท่านี้